สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ มาดูเจ๊คนสวยนะครับ ร้านต้นตาลก่อสร้าง ขึ้นขับรถไถ ยังก็เจ๊ ถ่ายวิดีโอให้เขาเวิง <laughs> เจ๊นี่สุดยอดมาก คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปดครับ ร้านต้นตาลก่อสร้าง ในเขตของอำเภอ เมืองพลนะครับขอนแก่น หลังจากที่ในคลิปที่แล้วนะครับเราใส่ทรายอยู่ที่ บุรีรัมย์ทรายแก้วนะครับคลิปนี้ เราก็จะมาซื้อปูนก่อนที่จะถึง บ้านทับบา นะครับ ซึ่งภารกิจช่วยบ้านไฟไหม้นะครับ ก็มีทรายสองคันรถในส่วนของพวกพวกผม นะครับเสียปอนมีทรายสองคันรถ แล้วก็จะใส่ปูนไปอีกสิบลูกนะครับ ยังก่อนเสียปอน โอ้ซื้อง้อไปเลี้ยง มีแมคโครมี โอ้ สุดยอดเลยอยู่นี่ ร้านต้นตาลก่อสร้างนี่ต้นตาลต้นตาลลายล้อมเลยครับ มาแล้วครับ ปูนถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท ซึ่งก็มี ท่านผู้ใจบุญนะครับ ได้บริจาคมา เงินจำนวนนี้ก็มาจาก พี่เล็กนะครับเจ้าหน้าที่ผู้ตรวจการสาวสวยจากบ้านตะโก นะครับในโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับคุณพี่เล็กคนสวย ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ สาวนุ่นดำซิ่งสองร้อยบาท เสี่ยวอบ จากอำเภอปะทายสองร้อยบาท แล้วก็ ทีมงานวัยรุ่น บ้าน หนองเครือแคนดง สี่ร้อยบาท คันละหาป๋าคันนี้หา เรียบร้อย ปูนอินทรี หรือว่าปูนนกเขียวนะครับภาษาชาวบ้าน อ้าวเสียปอนตั้งลำ ทรายก็คันละห้าร้อยนะครับห้าร้อย ของผมนี่ห้าร้อยแปดสิบบาทของเสียปอนนี่ เดี๋ยวถามเสียปอนให้ว่าเท่าไหร่ ตอนนี้เจ๊กำลังเอา เจ้าคูโบต้านะครับไปลำเลียงปูนมา เนื่องจากว่ารถเข้าไปข้างในไม่ได้ ห้าร้อยแปดสิบนะครับเท่ากันเลย ทรายสองคันนี้ สองคันก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับเฉพาะค่าทราย ในส่วนของค่าทรายนี้ ก็ ออกกันเองครับ แต่ว่าในส่วนของผู้ที่ร่วมทำบุญนี่เราก็จะจัดซื้อปูนไป แล้วก็ตังที่เหลือ มีเศษปลายอยู่ นิดหน่อยนะครับเราก็จะซื้อเครื่องดื่ม ไปแจกทีมงานนะครับ ก็ขอให้ ผู้ที่ร่วมสมทบทุนนะครับ ช่วยบ้านไฟไหม้ในครั้งนี้เนี่ย ก็ขอให้ กิจการงานรุ่งเรืองครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับประกอบกิจการใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จราบรื่น เรียบง่ายการงานการเงิน คล่องตัว เรียบร้อย ให้เสวยไปจ่ายตังค์ ไส้มาตาพุทธไทยสงฆ์ครับ
อ๋อมาตะมอได้
ครับ
มาบริจาค
บ้านบ้านเพิ่นไฟไหม้
อ๋อเป็นจักวัด
บ่ฮู้หรอกครับ เห็นเพิ่นเดือดร้อนก็เลยมาซอยเพิ่น ล็อกกี้สองคันนะครับ ร้านต้นตาลนี้จะอยู่ห่างจาก ถนนลาดยาง นะครับห้าร้อยเมตรต้องออกไปปากทาง พอดีเห็นป้ายมันเกือบจะถึงแล้วละครับเกือบจะถึง จุดหมายปลายทางที่เราจะไปช่วยบ้านไฟไหม้แล้วไปช่วยบ้านนางเสาแล้ว นะครับ ก็เลยเข้ามานี่ ตาม จี พี เอส อ่าตอนนี้หกกิโลนะครับหกกิโลห้ากิโล มันกำลังคำนวณเส้นทางให้เราอยู่ โอ้เสียอามทักมาแล้ว เสียอามทักมาแล้วถึงไหนแล้วเสีย โทรหาก่อน ก็ขอ อ่าจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่จุดรวมพลจุดรวมตัวนะครับ พบกันใหม่ครับตี๋เล็กสายมันครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล อัน
ครับผม
อยู่ไสสยาม
ผมอยู่ไอ้กำลังออกจากบ่อดินนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ
บ่อดินอยู่ทางไหนเนาะบ่อดินไปรวบตัวอยู่ไส
ไอ้ ร่วมตัวอยู่ไอ้บ้านสบายเลยครับหมองนารอรอเช่นงานเลยครับพอใต้ดินนะพากันออกไปหันแล้วครับ
เดี๋ยวผมกำลัง ผมกำลังใกล้สิฮอดแล้วล่ะเหลืออยู่ห้าโล
เท่าไหร่ครับ
เหลืออยู่ห้ากิโลสิฮอด
อ๋อครับผมมามองไอ้นาว่าตอนมึงคนน่ะตรงมาเลยนะครับ
หนาวมาต่อตรงไปบ่
รู้จักป่ะครับ
บ่ฮู้เลยเดี๋ยวกะสิโทรหาอีกเทื่อนึงดอกขันบ่ฮู้
ครับไอ้มองมันไอ้พักมุดมามองที่ผมเช็คอินไว้เลยครับบ้านสบาย
ครับ
เดี๋ยวเห็นเห็นไหมครับ
ครับ
ครับ ครับครับ
โอเคโอเค
ครับ